เลิศเอาองุ่นมา
ต้นตัดองุ่น
เอาองุ่นมา
โอ้ยปวดท้องอ่ะ
มันช่วยเกร็งท้องไง
มันปวดท้องบอลตรงเนี้ย
ใช่ตรงนี้นะถูกแล้ว
ไม่เหมือนแสบท้องอ่ะ
อันนั้นคนละอย่าง
ไม่ไหวอ่ะปวดท้องอ่ะพี่พีท
แต่ของเขาโหนประจำเลยนะ
ไม่ไหวอ่ะหนูป่วยแล้วตอนเนี้ย
ใช่หรอ
ผมพักเลย
จริงๆหนูไม่ไหวโอ้หนูเจ็บท้องอ่ะ
องุ่นแต่เขาชอบท่าหนูนะ
แย่มาก
เจ็บก็ไม่ได้ทำมันเจ็บ
ท่าหนูทำอย่างเงี้ย ท่าหนูนะ
กระโดดกระโดด
เจ็บอ่ะ
นี่อะไร
สลากกินแบ่งกำลังจะเดินกระจายสินค้านะคะรอ
ก็สตรอเบอรี่มันเป็นด้วย
ฮะ
ไม่รู้สึกไม่ดีตรงนี้เลยอ่ะเจ็บท้อง
นี่ไง
เดี๋ยวก็หาย
อ่ะ
นี่
อยากกินมะพร้าว
อย่าดูข้างล่าง
อะไรครับเนี่ย
ทำไมนะ
ถ้ามันบุ๋มไง
ใจเย็นนะคะได้ทุกคนนะคะลอง
ไอ้เหี้ยขา
เฮ้ เฮ้
ทำหน้าเหนื่อยแล้วเนี่ย
เฮ้
โอ้
เดี๋ยวขอเฉลยก่อน
ได้ยังมะพร้าว
องุ่นอร่อยมาก
ยังไงองุ่นได้แล้ว
ผมรักผม บอกไม่บอกว่าไม่กิน
กินสตรอเบอรี่อ่ะ
ตัวแล้วไปนั่งกินที่ห้องกระจกเก๋
แล้ว
โดนไล่ ลอยวะเนี่ย
เหนื่อยอ่ะท้ออ่ะ
แต่ผลไม้พีชได้อร่อยมาก
แล้วเหมือนอยากมีส่วนร่วมนะเพราะว่ายังนั่งหันหน้าเข้าหาชม
ทุกคนมีคนละถุงด้วยนะ
โอ๊ย
ไม่ผมต้องซูมไม่เห็นนี่ดูฝั่งนู้น
นอน ฮะ
ดูฝั่งนู้น เขามีกันคนละถุง เขามีถุงสองถุง
กินบะหมี่อีกไหม
โอ้แล้วกินอะไรเยอะๆ
มื้อดึกไง
โอ้ได้
เราออกกำลังกายก่อน
มันง่าย
แล้วค่อยไปกิน
ปล่อยพี่นนท์กลับบ้านไหม
ตลกอ่ะ
ปวดท้องเหรอ
ตายละ
ดีไม่ดีเลยงานหนู ผมปวดท้อง
มันในนี่มันเกร็งท้อง
ผมปวดท้อง
แต่ว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่ามันได้กล้ามท้อง
มันได้กล้ามอะไรโอ้โหทำแค่ทำท่าเงี้ยได้กล้ามคนอื่นต้องสารนะที่เขาทำเต็มท่า
จริงๆ
ปวดท้องอ่ะ ไปค่ะต่อค่ะ 5 ทุ่มครึ่งกับพี่พีท
อะไรหรอช่วยเบิร์น อันเนี้ยสำหรับคนที่กินแทน
ปวดท้องเลยพี่พีททำหนูอ่ะ
พรุ่งนี้หายมันเป็นกล้ามเนื้อครับ
แต่หนูปวดท้องเหมือนหนูไม่สบายแล้วนะ
ไม่แต่พรุ่งนี้ซิกแพคขึ้นเลย
หรอ
มันใช่มันจะปวดตรงนี้ใช่ป่ะ
หยุดหยุด เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวไปเข้าใจผิดไอ้นี่นะ
เข้าใจผิดป่ะ
อย่าเดี๋ยวมันเข้าใจผิดว่าเรากำลัง
ไม่อ๋อเมื่อกี้พี่พูดว่าเยอะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เข้าใจจบคนอ่ะ
จะบอกว่า วันนี้มี L-Carnitine เนาะใคร cardio ใครต้องการเรื่อง burn ตัวนี้ได้
อ่อน
แล้วก็ตัวเนี้ย มีโปรไบโอติกครับตัวชาไทยอ่ะมีโปรไบโอติกนะช่วยเรื่อง
พี่อธิบายได้ครับอันนี้ราคาไม่ได้สองกระปุกนะโอ๊ยปวดท้องอ่ะ
ใช่มันได้สองกระปุก
โอ๊ย
พี่พีทอ่ะผมไม่ไหวแล้วอ่ะพี่พีต้องขายคนเดียวเลย
ไม่แล้วบุ๋ม ไม่ใช่แล้วสิ่งที่บุ๋มทำคือบุ๋มไม่ได้เอาตัวเองขึ้นไปนะ บุ๋มทำอย่างนี้
ทำไมหนูเจ็บอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นครับ
หนูไม่ได้ขย่งพี่พีท
แล้วหนูทำไงคะ
โอ้โหแล้วโหนิดนึง
หนูพยายามโหน
โอ้โห
แต่มันไม่ได้แล้วมันปวดตัว
มันไม่มีการ
เหมือนมันแน่นแล้วผม
ฉีกขาดอะไรแน่นอนจริงๆมันเป็นการเกร็ง
มันอาจจะฉีกปอดหนูอาจจะไม่ดีแล้วตอนเนี้ย
ใช่เหรอขนาดเลยเหรอตอนนี้หายใจเต็มอิ่มไหมคะ
ใช่ คือหนูต้องไปนี่ T T
เพื่อนต้องพาไปวิ่งนะ
T C T C T สแกน
อะไรนะ
C T T สแกน
สีเจอสแกน
อะไรเดิน
หรือ CCTV
อะไร อะไรนะ CCTV อะไร
C C T สแกน ทีวีอะไรละจุ๋ม
แต่ก่อนปั่นรอบสวนภูมิได้
พี่นนท์
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไม่อยากจะเล่าเลยคือแต่ก่อนอะ
นี่แต่ก่อนนะปั่นได้
คือแต่ก่อนนะเขารู้ว่าเรา
ต้องเล่าแล้วแหละ
อะเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ยังไงยังไงไหนเล่าสิ
พี่จะไปไหนคะเดี๋ยวหนูไปด้วยเอ้าจะไปปั่นจักรยานที่
ไอคิวไปด้วยนี่หว่าใช่ไหม ที่ไปปั่นที่โดด
แล้วพาผู้หญิงไปปั่น20
สุวรรณภูมิ
โลอ่ะ
ว่า
บุ๋มทำได้ สบายเลยแล้วคือเหมือนแบบ
ไป ตามหลังสุด
ไม่แล้วแบบบุ๋ม
พี่หอคิดไม่มัน
ไม่แล้วบุ๋มก็บุ๋มมันสนุกดีเหมือนกันนะ
พี่พีจ้างตอนนั้นอ่ะ
ได้ข่าว
พี่จ้างเลยเหรอ
ไม่พี่บอกว่าเดี๋ยว
ว่าซื้อจักรยานปะคะ
พี่บอกว่าไปขี่จักรยานพี่เดี๋ยวพี่ให้บัตรชาแนลจำได้ป่ะ
กล่องจักรยานอยู่หลังบ้านนะจำใจ
เดี๋ยวให้อะไรนะ
บัตรชาแนล
บัตรชาแนล
เดี๋ยวซื้อบัตรชาแนลให้ตอนนั้นบัตรชาแนลมัน3,000ผมอยากได้นะไปพรุ่งนี้ไปปั่นจักรยานพี่เดี๋ยวพี่ห้างซื้อให้
ไม่ถึงให้คิวเหรอ
อ๋อ
อ๋อแล้วพี่ก็เลยซื้อชาแนลให้คิว
บัต รชาแนลแล้วทุกคนก็ชะลอหนูไปรอเลยเพราะหนูไม่ไหวแล้วหนู
ปั่น
แล้วหนูอะในใจหนูแค่คิดว่า
ปั่นตามแต่เหนื่อยมาก
มันตรงทางมันจะมีบอกว่ากิโลกิโล
บอกว่าไป
ไปให้ถึงไปให้ถึงมุ่งมั่นมุ่งมั่นจะไม่สนใจจะไม่มองจะไม่ปั่นอย่างเดียวปั่นปั่นปั่นมันต้องถึงไม่ถึงไม่ถึงสักทีเถอะไม่ถึงสักทีมันช้ามาก แล้วมันน่าเบื่อคือมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแต่มันน่าเบื่อ่
ใช
คือมันแบบ
รอบเช้ามีอะไรให้ดู
แล้ว
ไม่
ไม่แล้วหนูรอบดู
เชีย
แล้วมัน
คือไม่
ไม่แล้วมันตลกมากตอนที่ผมชวนคิวไปอ่ะเพราะว่าผมไปใช่ไหมจะได้มีเพื่อนปั่นเพราะผมมาปั่นไปก่อนแล้วผมก็บอกคิวว่าคิวไปสิแบบมีแบบหนุ่มๆเต็มเลยนะนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อยากดูใครทั้งนั้นอยากปั่นให้ถึง
ได้มาแล้ว
แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวไปแล้วซื้อบัตรให้ด้วยแบบที่คิวเราแล้วไปแม่หนุ่มๆไปไง มีแต่ยุง
แต่วันที่คิวไปมันดันไม่มีไง
ไม่มีผู้ชายเลย
อยากรู้ว่าจักรยานที่ซื้อมาปั่นกี่ครั้ง สัมภาษณ์
ผมว่าซื้อจักรยานให้เขาแบบจัดเต็มมาก
แต่สนุกนะทำไมไม่ปั่นกันอีกอะอยากไป
เขาตั้งชื่อจักรยานว่าน้องจำใจ
โอ้
จำใจมาปั่น
ไปปั่นกันอีกไหมครับ
แต่ว่าตอนนั้นอะ
เออ
ตอนที่รู้จักกันแรกๆอะให้ทำอะไรก็สนุกไปหมดได้บุ๋มชอบปั่นจักรยานตอนไหนไม่รู้
เออ
พี่หนุ่มไปทำคอนเทนต์ปั่นจักรยาน
เออดีไหม
ไม่
น้องจำใจยังอยู่
ตอนนี้หนูปวดท้องอยู่
น้องจำใจยังอยู่
จริงๆ
ให้มันเน่าเถอะ ขายไหม
มันนั่นจัดเต็มให้มากเลยนะเปลี่ยนแบบล้อเปลี่ยนโซ่
แล้วตอนใส่กางเกงจักรยาน
เปลี่ยนบันได
ครั้งแรกอะมันแปลกมากเลยเพราะมันหนากว่าปกติเยอะมากกางเกงแบบเวลาปั่นแบบจักรยาน
มันเป็นกางเกง
มันรัด
มีแบบมีเบาะอยู่ดิ
เออ
มันมีเบาะ
ซัก
ไม่บอกอย่างนี้
ใช่ แล้วมันจะนิ่มนี่ชอบ ผมมีรูปเดี๋ยวหารูปก่อนปู่หยิบมือถือให้หน่อย
โอ้ยไม่ต้องหาขายเองไว้เถอะ
ฮะ
กลับมาขายเถอะ
วัน
ขายเร็ว
ทุกคน อย่าเพิ่งหลับนะทุกคน
เขาจะหลับขายก่อน
ช่วยกดวิ่งไว้ก่อน ที่ กดไม่มีใครกินโปรตีนตอนนี้เลยเหรอครับ
มันดึกไงเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
ไม่เราซื้อวันนี้ใช่ไหมไปกินพรุ่งนี้ก็ได้
เอาเหรอ
ใช่
ได้ใช่ปะ
อ๋อมันขึ้นแล้ว อุ้ย มันค้าง
โอ้ย ไม่เอาขาเข้าใต้ตรงนี้แล้วเพราะว่าหนูบาดเจ็บไปแล้วไม่เอาขาก่อน
วันเนี้ย
ทุกคนโปรตีนเอ้า
หน้าบวม ท้องอ่ะ
พี่ปู flash sale มันหมด
ก็มันมาแค่3 ทุ่มอะฮะมันมาแค่10
เอาสตรอเบอรี่ไหม
นาทีพี่พีก็พูด
อ๋อได้แล้วไม่เอา
เลย
พี่พีแซวกันไปแซวกันมา
ขายไปแล้วคนซื้อไปเยอะด้วยเอาอีก เอา flash sale อีก
ท้องอ่ะ
อะไรจริงเหรอ
โอ้มัน
กดแล้วเจ็บปะ
ไม่เจ็บ
แต่ถ้าบิดแล้วเจ็บอะกล้ามเนื้อ
หรือมันจะมา
หรือเป็นเพราะมะยมกับตะลิงปิงเมื่อวาน
น่าจะมายมมั้ง
หรือลองซ้ำไหมเขาบอกมันหาย
มันต้องซ้ำเลยเหรอพี่ ซ้ำอีกวันมา ซ้ำเลยเหรอ
ราวท้องอ่ะ
นี่พี่จุ๋มมาถ้าลงไลฟ์อะ
หรือว่ามันเป็นกระเพาะแอบ
พี่จุ๋มเป็นคนแรกเลยนะจะมากระโดดดึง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 เนี่ยผมมั่นใจมาก
ได้เลยจริงอะ
ติดใจ
มันสงสัยว่าทำไงวะ
ไม่แต่จริงๆอ่ะไอเนี้ยมันเอาไว้แบบเหมือนกันนะคือมันไม่ได้ทำไว้แบบพี่หมูทำนะ
รถไหนช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
เล่นอก
ทำไงนะปู่ทำลืมไปแล้วอ่ะ
กลับด้าน กลับด้าน
แล้วไงต่อ
การ
เอ็น
อ่ะเอ็นเหรอ
อย่างนี้
ไหน
อย่างนี้ก็ลงมา
อย่างนี้ดูมีความเป็นไปได้กว่าเยอะเลย
อย่างนี้แล้วหรอ
ใช่เหรอ
อันนั้นได้อกแต่ถ้าลงไม่ดีมันจะไปหลังแขน
หลังว่า
ต้องเอ็นกว่านี้
ทำไมอ่ะ
พี่พีทสั่นมากเลยนะ
แข็งแรงเนาะ ไม่นะ
แต่พี่พีทแขนดูใกล้ๆก่อนพี่นนท์ไม่สั่นเลย
แข็งแรง
โอ้ดูนนด้วยดูตัวด้วย
พี่นนท์ไหนขอพี่นนท์ดูใหม่ทีพี่นนท์ไม่สั่นจริงๆพี่พีทสั่นเหมือนแบบจะล้มอ่ะพี่นนท์ขอดูอีกที
ไม่รู้
พี่มองไปไกล
เร็ว
เอาเรือ
พี่นนท์จะสั่นของพี่
อ๋อมันได้หลังแขน
ไม่
ไม่มันผิดจุดมันต้องไปเยอะกว่านี้นะ
ไหน นู่นพี่นนท์สั่นขึ้น
ก็สั่นเหมือนกัน
พี่นนท์มีแขนออกนะ
ไม่มันดึงได้
มันต้องเอ็น อีก
มันแล้วต้องเอ็นไปข้างหน้าเหรอ
เอ็นอีกเอาอกแอบนิดนึง เฉียงอีก
เห็นป่ะ
น้อยไป
โอ้ย
แต่ถ้ามันลง
เอาไงอ่ะ
บุ๋มคนที่เขาเล่นเนี่ยเขาเอาแบบไอ้ลูกน้ำหนักผูกขาแล้วดึงตัวเองขึ้น
ใช่
ก็เรื่องของเขา
ไปด้วยนะ ผูกขา20 โลแล้วดึงตัวเองขึ้น
กินพันข้อกระสอบทราย3
นี่
ขอรบกวนเธอหน่อย
ไม่พูด ตอนนั้น ต้น20 โลใช่ไหม
พี่พีทแล้วพรุ่งนี้อย่ามาเราปวดแบบเอ้ยเอออย่างเงี้ยนะ
ปกติโหนบาประจำ ไม่โหนประจำหนูมันช่วยเรื่องหลังด้วยนะคือผมว่าหนูโหนอันเนี้ยไอหลัง
ตอนนี้ช่วยเรื่องหลังหรือเปล่าไม่รู้แต่ท้องหนูแย่แล้วนะ
คือเวลาเราดึงตัวเองขึ้นอ่ะมันเหมือนกับ ยืดหลังด้วยวิธีธรรมชาติเนาะไอกระดูกที่ข้างล่างอ่ะที่มันทับ เส้นประสาทอ่ะมันก็จะถูกดึงขึ้นมันจะดีขึ้น
พี่พีทหนู
หรือว่าถ้าใครดึงได้เยอะสุด ทำ challenge ให้เขาไปเลือกของได้เลย
สัก5 ช้อนนะ
หนูบอกปวดท้องจนมีคนบอกว่ากบไปหาหมอกันเถอะ
หนูปวดท้องพี่พี
ไปหาหมอไหม
เข้า TC เอ้ย CT สแกน
ปวดตรงไหนตอนเนี้ย
หัวท้องบนนะ
แล้วก่อนโหนเป็นปะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นกล้ามเนื้อ
อีกรอบ
ฮะ
จริงๆมันปวดแต่แบบมันปวดเหมือนเกร็งฮะ
มันได้ผลเร็วขนาดนี้เหรอเนี่ย ไม่รู้อะ
มันปวดยังไงมันปวดแบบตึง
ไม่รู้ ใครจะรู้อะ
ฮะ
รู้ได้ไง แสบท้องรู้ถ้าเป็นกระเพาะมากกว่า
ไม่แต่ข้างบนมันไม่ใช่ลำไส้อยู่แล้วเนาะ เพราะมันเป็นกระเพาะกับตับ
แล้วหนูไปไหนอะ หาตับเลยเหรอ
กระเพาะตับ
เขาอ่าน
แก้ว
กล้ามเนื้ออักเสบเลยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ลำไส้
ลำไส้ ชอบคนในไลฟ์มากเลยนะ
ราคามันขึ้นเยอะ
ที่สนับสนุน
เอาคุณพี่
หรือเอาที่มันลดกัน